คนป่วยเวลาใกล้ๆตายเนี่ย จะเล่าฟังมากแต่เราไม่เคยเห็น คนจะยืนรอ ไม่บอกก็ได้ไม่ว่าให้เข้าไปก่อน ตั้งแต่วันนี้
สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่วันนี้แม่ๆมาแล้วนะครับ นี่แค่ test sound นะครับ
วานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
มานะครับนักร้องหญิง
ดูดูดู
ก็วันนี
จิ จิวัน้จิ
คอนเสิร์ต
อ๋อ
ไลอันปะทะศรสุพรรณนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคืนนี้มีไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดในเพจศรสุพรรณโชว์นะครับโดยทีมงาน1ดีไซน์สตูดิโอนะครับ
จิ จิวันจิ เอเอ จิ จิ จิวัน
สวัสดีครับสวัสดีแม่ๆครับ
จิวันจิเอ
สวัสดีทุกคนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับวันนี้พบกันแน่นอนนะครับกับน้องไรอันนะครับ คอนเสิร์ตศรสุพรรณโชว์นะครับปะทะน้องไรอันนะครับวันนี้ เต็มวงอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นการ check sound นี่แม่ๆมาแล้ว แม่ๆก็มารอกันตั้งแต่บ่ายเนาะนะครับ วันนี้เจ้าภาพใจดีนะครับก็เปิดบ้านนะครับเปิดบ้านต้อนรับแม่ๆแล้วก็ทีมงานศรสุพรรณโชว์นะครับ มีแม่ๆท่านใดอยู่ในงานดูในไลฟ์ศรสุพรรณมีไหมครับ แม่ๆที่อยู่ในงานแล้วดูไลฟ์ของศรสุพรรณโชว์อยู่ตอนนี้นะครับแสดงตัวมานิดนึงนะครับ อันนี้ก็แม่ๆก็มานั่งรอกันนะครับนี่แม่ๆโบกไม้โบกมือ โบกไม้โบกมือแม่บอกไปเถอะไม่ต้องมาไปเถอะ มาได้มาได้ อันนี้แม่ๆกลุ่มไหนจ๊ะมาจากไหนจ๊ะ พระราม 7เนาะนี่มาให้กำลังใจลูกๆนะครับฝากศรสุพรรณโชว์ไว้ด้วยนะครับ โหวตให้ตลอดเลยขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะครับ ก็แม่ๆน่ารักมากนะครับมารอตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย4 โมงเย็นคอนเสิร์ตเล่น3 ทุ่ม น้องเล่น3 ทุ่มมาตั้งแต่4 โมงเย็น แม่ รอยาทนไม่ได้แต่รอน้องไรอันรอได้ ให้นานแค่ไหนก็จะรอ แต่ถ้าไปโรงพยาบาลนี่ไปหาหมอนี่รอยานานบ่นหมอด้วย บ่นหมอด้วยไม่ได้ ก็เนี่ยครับเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะครับแม่ๆนะครับมารอน้องไรอัน ชัดเจนมากขอบคุณครับแต่เดี๋ยวคืนนี้ชัดเจนกว่าครับกับทีมงานไลฟ์สดนะครับOB ไลฟ์สด นะครับของทีมงานหนึ่งดีไซน์วันนี้ชัดเจนแน่นอน สวัสดีครับนี่มาแล้วมือตากล้องนะประจำทีมงานน้องไรอันพี่วิ เมื่อวานมาปางนัดผมไว้ตี 5ผมมาตี 4:30บอกให้มาเจอนี่ผมมาตี 4:30ยังไม่เจอเลย ก็ฝากด้วยนะครับนี่ท่านใดที่ อยากทานหมูกระจกนะครับนี่หมูกระจกแม่ค้าสวยไหมแม่ค้าสวยเนาะ อ๋อลูกค้า นี่หมูกระจกน้องกัปตันนะครับ กินแล้วสบายท้องนะครับถ่ายคล่องแน่นอน สั่งได้นะครับสั่งผ่านเพจได้นะครับส่งที่อยู่เบอร์โทรมานะครับชื่อที่อยู่เบอร์โทร สั่งให้ครับส่งให้นะครับ ถุงละเท่าไหร่ครับพี่หนิง50 บาทครับมีค่าส่งไหม น่าจะมีเนาะเพราะแม่ค้าไม่อยู่ตอนนี้แม่ค้าไปเข้าห้องน้ำ นะครับแล้วก็น้ำส้มนี่
แบนไปไหนไม่รู้
น้ำส้ม นี่น้ำส้มคั้นน้ำส้มคั้นสดนะครับเพราะว่า ข้างในมีแต่เนื้อส้มแม่ๆคนไหนเคยทานแล้วนะครับเคยทานแล้วก็จะรู้เนาะว่าอร่อย อะไรนะ นี่ครับ ครับ ครับแม่ ได้ครับแม่ได้
วิฝากเอ็มนะ ทำไมวันนี้เปลี่ยนจากกล้องเป็นมือถือแล้วเหรอ
นู่นเดี๋ยว OB ไลฟ์จ้ะ ก็วันนี้ไลฟ์อันนี้ก่อนดูบรรยากาศแม่ๆก่อน
แม่สวยไหม
แม่ๆสวยทุกคน
สวย สวย
แม่ๆสวยทุกคน กินฟรีเลยคนนี้ให้กินฟรีไปเลย ฝาใช่ปะ ได้ ครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเดินไปหลังเวทีเนาะเอาที่ชาร์จมาให้ชาร์จให้พี่บีก่อน พี่หนิงตรงนี้มีที่ชาร์จไหมครับ ฝากชาร์จให้พี่บีหน่อย อันนี้ก็เป็นน้ำส้มนะครับน้ำส้มของน้องกัปตันนะครับ คาราบาวไม่เกี่ยวนะครับคาราบาวเป็นของผมผมซื้อมากิน นี่อร่อยไหมแม่นี่
หมดแล้วแลกได้ไหม
หมดแล้ว แม่อันนี้ นี่อันนี้
แม่สะสมครบ10 อันแล้วมาแลก
แลกอะไรแลกถุงเปล่า อันนี้ก็เป็นแม่ เป็นแม่ที่เคารพนะครับก็นี่ทานหมดแล้ว แม่โชว์หน่อย อร่อยมาก นี่กินเปล่าข้าวเปล่าๆอร่อยมาก ไอ้ที่หมดไม่ใช่อะไรนะครับแม่แกะถุงหกหมด นี่ครับแม่ค้ามาแล้วนี่ กาโต้กัปตันนะครับกัปตันกับกาโต้นะครับนี่เจ้าของแบรนด์น้องกัปตันนะครับ มีบริการส่งไหมหมูกระจกมีบริการส่งไหม ก็เขาสั่งมาแล้วส่งให้ได้ไหม มีค่าส่งไหมครับ ค่าส่งเท่าไหร่ ค่าส่ง50 บาทต่อห่อ นี่ครับสั่งได้นะสั่งได้นะครับแม่ๆทุกคนนะครับก็สั่งส่งถึงบ้าน นะครับ ห่อละ50 บาทมีค่าส่งเนาะ
เอา นำ
อย่างแม่สั่ง10 ห่อนะครับ แม่สั่ง10 ห่อก็ค่าส่งแค่50 บาทนะครับห่อเดียวก็50 บาทค่าส่ง แต่แนะนำให้สั่งเยอะๆเพราะว่าอันนี้เก็บไว้ได้นานนะครับเก็บไว้ได้นานนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ หมูกระจกกัปตันศรสุพรรณนะครับ อันนี้มีค่าส่ง50 บาทใช่ไหม จะ20 ห่อก็50 บาท
20 ห่อ 100 บาทค่ะ
20 ห่อค่าส่ง100 บาท อ๋อ นี่ อร่อยจริงๆทำเองด้วยอันนี้พี่แต่เป็นน้องสาวพี่แขกนะครับ เป็นน้องสาวพี่ก้อยแขกนะครับ กาโต้กินอะไรลูก กินอะไร จุ๊บจุ๊บ หมูกระจกสั่งแล้วค่ะแอดอร่อยนี่เขาบอกอร่อย เมื่อกี้ แม่ซื้อไปแป๊บเดียวหมด ไม่ได้กินนะครับ เปิดถุงแล้วมันหกหมดเลยไม่ได้กิน นี่ ลูกชายขายหมูกระจกนะครับป๊าป๊าก็ คุมทีมงานนะเราหากินเป็นแบบครอบครัว นะครับ นี่ก็ขอบคุณนะครับแม่ๆทุกท่าน นี่เป็นไง เสื้อใหม่ของน้องไรอัน
ก็ทำให้แอดมินเขาให้แอดมินทำ แอดมินไม่ต้องทำไม่ได้เหรอ
บรรยากาศแม่ร้อนไหมจ๊ะร้อนไหม ร้อนไหมจ๊ะ ไม่ร้อนรอน้องยังไงก็ไม่ร้อน ร้อนเงินว้ายตายแล้ว มาบอกว่าร้อนเงิน นี่ครับแม่ก็ ถือพัดโบกกันคนละอันนะครับรอน้องนะครับ นี่ยังมาไม่ครบนะครับยังมีมาอีกนะครับยังมาไม่ครบ เดี๋ยวขึ้นไปบนเวทีนะครับไปดูด้านบน ก็ท่านใดที่จะหาเวทีแสงสีเสียงนะครับหรือว่า วงศรสุพรรณนะครับไปประดับงานของท่านก็ติดต่อได้นะครับที่หัวหน้าสิริโชคกล้วยแขกศรสุพรรณนะครับแล้วก็ทีมงานนักดนตรีมืออาชีพนะฮะ
One, two,
นี่ครับติดต่อได้ที่เบอร์โทรนี้เลยครับ 0812940920 นะครับ หัวหน้าสิริโชคกล้วยแขกศรสุพรรณนะครับติดต่อได้เลยนะครับ24 ชั่วโมงโทรมาได้ตลอดนะครับโทรมาได้ตลอดเพราะเขาไม่หลับไม่นอนครับ